หน่อยก็จะมาทำเมนูนะคะ สไตล์แบบ Halloween กันอีกแล้วเนาะเมนูมัทฉะสตรอเบอรี่ซอสช็อกโกแลตนั่นเองนะคะ
สตรอเบอรี่
ไปเริ่มที่แก้ว 16 ออนซ์กันก่อนนะคะ เริ่มต้นค่ะมัทฉะนะคะ ใช้น้ำร้อนค่ะ 2 ออนซ์และตามด้วยผงมัทฉะค่ะ 2 ช้อนชา แล้วเราก็มา ตีค่ะ ใช้เป็นนมผสมนะคะ 1 ออนซ์ครึ่งนะคะ ใส่ลงไปตามด้วยนมสดรสจืดนะคะ แต่เราก็เทไปให้ได้เลยค่ะว่าให้ครบ 6 ออนซ์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งแก้วนะคะ ด้วยซอสสตรอเบอรี่ของเรานะคะ ซอสสตรอเบอรี่ค่ะหน่อยจะใช้อยู่ที่ 1 ออนซ์นะคะ นี่เลยค่ะ มีทั้งแบบสีแดงสี ตัวช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็สีเขียวค่ะลงไปค่ะทุกคน นี่ เดี๋ยวเราไปทำสูตรแก้ว 22 ออนซ์กันค่ะ ไปกดน้ำร้อนนะคะ อยู่ที่ 2 ออนซ์ค่ะ ผงมัทฉะค่ะ 2 ช้อน ค่ะด้วยนมผสมนะคะเป็น 2 ออนซ์ค่ะ คนๆเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาเติมนมสดนะคะ ให้ครบ 8 ออนซ์ค่ะ ซอสสตรอเบอรี่นะคะ เพิ่มมาเป็น 2 ออนซ์แล้วกันค่ะ ตกแต่งแก้วนะคะ ด้วยซอสช็อกโกแลตค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปใส่น้ำแข็งกันค่ะ ให้เต็มแก้ว ตามด้วยมัทฉะค่ะที่เราทำค่ะ ก็ฟองนมนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ทั้ง 2 สูตรนะคะ สูตรแก้ว 16 ออนซ์แล้วก็แก้ว 22 ออนซ์นะคะ